แม่ปาน-สันเกี๋ยง ถ้าทุกคนได้ยินจะนึกถึงอะไรกันบ้างเอ่ย หมู่บ้านนี้อยู่ในอำเภอแม่แจ่ม ตำบลช่างเคิ่ง จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่จะไปหมู่บ้านนี้ เราไปดูว่าเชียงใหม่มีอะไรกันบ้างดีกว่า เชียงใหม่เป็นหนึ่งจังหวัดที่ใหญ่ และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ทางภาคเหนือ ล้อมรอบด้วยภูเขาที่สวยงาม มีพระธาตุที่สวยงามมาก และสัตว์คู่เมืองคือช้างนั่นเอง วันนี้พี่หยดน้ำจะพาทุกคนขึ้นดอยไปที่อำเภอแม่แจ่ม ซึ่งไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 107 กิโลเมตร แม่แจ่มเป็นอำเภอเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ติดกับดอยอินทนนท์และมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่น่าสำรวจนั่นก็คือ แม่ปาน-สันเกี๋ยงนั่นเอง หมู่บ้านแม่ปาน-สันเกี๋ยง เมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีการพัฒนา ขาดแคลนทรัพยากรต่างๆจำพวกน้ำ ซึ่งชาวบ้านจะรอใช้น้ำได้เพียงน้ำฝน หรือไม่ก็น้ำจากน้ำตกแม่ปาน ดอยอินทนนท์เท่านั้น เมื่อถึงฤดูแล้งชาวบ้านก็ไม่มีน้ำใช้ เนื่องจากไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ พอหมู่บ้านมีการพัฒนาขึ้นทำให้มีโครงการเข้ามาช่วยในการกักเก็บน้ำทำให้หมู่บ้านเจริญมากขึ้น แหล่งกักเก็บน้ำของหมู่บ้านแม่ปาน-สันเกี๋ยง เป็นบ่อที่ชาวบ้านในหมู่บ้านแม่ปาน-สันเกี๋ยง ช่วยกันสร้างมาขึ้นมา จากเมื่อก่อนที่อ่างเก็บน้ำใช้พลาสติกในการห่อหุ้มเพื่อเก็บน้ำ แต่ด้วยประสิทธิภาพของพลาสติกนั้นมีการเปื่อยสลาย ฉีกขาดทำให้เกิดการเสียหายและกักเก็บน้ำได้ไม่นาน พอหลังจากนั้นทางหมู่บ้านได้งบประมาณในการจัดสรรสร้างอ่างเก็บน้ำด้วยปูนซีเมนต์และมีการพัฒนาขึ้นจนมีการกักเก็บน้ำจนถึงทุกวันนี้ลำดับอ่างเก็บน้ำที่มีในหมู่บ้านแม่ปาน-สันเกี๋ยง น้ำจากน้ำตกแม่ปานบนยอดดอยอินทนนท์ที่ไหลลงสู่บ่อแรกที่คอยกักเก็บน้ำซึ่งเรียกว่าบ่อแม่ บ่อแม่มีขนาด 25 คูณ 25 เมตร มีจำนวนทั้งหมด 4 บ่อทั่วหมู่บ้าน และมีบ่อลูกขนาด 10 คูณ 10 เมตรจำนวน 15 บ่อ แผนผังการจัดการอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านแม่ปาน-สันเกี๋ยง จากต้นน้ำมาสู่บ่อแม่บ่อแรกที่สูงสุดของหมู่บ้าน แล้วลำเลียงน้ำสู่บ่อลูกทั้ง 3 บ่อตามลำดับลงมา จากนั้นจะมีการแยกไปตามหมู่บ้าน โดยมีบ่อแม่อีก 2 บ่อที่คอยแยกน้ำเพื่อลำเลียงไปตามสายที่หมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน บ่อแม่บ่อที่ 2 จะส่งน้ำลำเลียงไปที่บ่อลูกในลำดับที่ 4 ถึง 8 และในปีที่ผ่านมาไม่นาน ก็มีการขอบ่อเพิ่มที่ต่อจากบ่อ 8 คือลำดับบ่อลูกที่ 15 ส่วนบ่อแม่ลำดับที่ 3 ส่งต่อมายังบ่อลูกลำดับที่ 9 ถึง 12 และมีบ่อแม่บ่อที่ 4 คอยกักเก็บน้ำด้านล่างอีก 1 บ่อ จากนั้นบ่อแม่บ่อที่ 4 ก็จะส่งน้ำไปที่บ่อที่ 13 และบ่อที่ 14 บ่อลูกบ่อที่ 14 เป็นบ่อที่ชาวบ้านขอขึ้นมาใหม่ พร้อมกับบ่อที่ 15 นั่นเอง น้ำของหมู่บ้านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทางด้านอุปโภค บริโภค และทางด้านเกษตรกร ปศุสัตว์ เป็นต้น หลังจากที่ชาวบ้านในหมู่บ้านแม่ปาน-สันเกี๋ยง ได้มีน้ำใช้ทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้น และสะดวกสบายกว่าเมื่อก่อน วันนี้พี่หยดน้ำก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย